ใบสมิต หลายๆ คนอาจไม่เคยได้ยินชื่อใบไม้มงคลนี้ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายว่า ยิ้มเบิกบาน ใช้ในพระราชพิธีสำคัญต่างๆ ดังเช่นในปีนี้ที่มีพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยพราหมณ์จะนำใบไม้สามชนิดมาจัดเป็นช่อ และห่อโคนช่อด้วยผ้าขาว ได้แก่ ใบมะม่วง ยี่สิบห้า ใบ แทนปัญจวีสมหภัย ยี่สิบห้า ประการ ใช้ป้องกันสิ่งอันตรายต่างๆ ใบทอง สามสิบสอง ใบ แทนเถาวดึงสกรรมกรณะ สามสิบสอง ประการ ใช้ป้องกันเหตุร้ายที่เกิดจากสิ่งที่ไม่เป็นมงคล ใบตะขบ เก้าสิบหก ใบ แทนฉันวุติโรค เก้าสิบหก ประการ ใช้ป้องกันอันตรายที่เกิดจากโรคภัยต่างๆ แล้วนำไปถวายให้ปัดพระองค์ครั้งละหนึ่งช่อ โดยปัดจากเบื้องบนลงสู่เบื้องล่างสามครั้ง และทำแบบเดียวกันจนครบสามช่อ จากนั้นพระราชทานคืนแก่พราหมณ์ เพื่อนำกลับไปทำพิธีบูชาไฟที่เทวสถานโบสถ์พราหมณ์ และนำเถ้าที่ได้ไปลอยน้ำเพื่อให้สิ่งไม่ดีไปพร้อมกับสายน้ำ นอกจากจะสร้างความเป็นสิริมงคลแด่พระมหากษัตริย์แล้ว ยังเป็นการบำรุงขวัญกำลังใจแก่ประชาชน เพราะเชื่อว่าพระองค์จะทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง และทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน